สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ไทยจีน ห้าสิบ ปี ทางสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ ต้อนรับปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการมุ่งส่งเสริมและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยและจีนร่วมกัน ภายใต้คอนเซปต์ One River One Family หรือหนึ่งแม่น้ำหนึ่งครอบครัว งานวัฒนธรรมตรุษจีน อินไทยแลนด์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อสื่อมวลชนของทั้งสองฝ่าย เพื่อให้เกิดความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมและประเพณี ตลอดจนเป็นการขับเคลื่อนไปสู่อนาคตของทั้งสองประเทศร่วมกัน ซึ่งในโอกาสนี้นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เปิดงานในนามตัวแทนของชาวไทย เพื่อกล่าวขอบคุณพี่น้องชาวจีนที่ได้ร่วมกันสร้างความสัมพันธ์อันดีงามร่วมกัน ตลอดจนมุ่งหวังให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนจะยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งร่วมกันต่อไป นอกจากนี้ยังมีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้แทนสารนิเทศของประเทศจีน ทั้งอัครราชทูตที่ปรึกษากรมเอเชีย กระทรวงการต่างประเทศจีน ตลอดจนรองอธิบดีกรมสารนิเทศ คณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์มณฑลยูนนาน ร่วมขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ และได้เน้นย้ำว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีของจีน ได้กระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทย ให้มีความใกล้ชิดกันมากที่สุดสำหรับในปีนี้ประเทศจีนและไทยครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูต ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิง พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างประเทศไทย ที่ถึงแม้ว่าทั้งสองประเทศนั้นจะมีระบบสังคมที่แตกต่างกัน แต่ไทยและจีนจะเคารพและคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อให้ร่วมกันพัฒนาประเทศในทุกมิติ โดยเฉพาะความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและการค้า ท่ามกลางจีนที่เป็นประเทศทางการค้าและทำการส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วย